สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันศุกร์นะฮะศุกร์สัปดาห์วันนี้ช่วงเช้าก็ ตักบาตรเทโวกันนะครับ ก็วันนี้มีอีกหนึ่งเครื่องครับเป็น Acer A515-51G นะครับอาการของเครื่องนี้ส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ ส่งมา ในอาการจอแตกนะครับบานพับหัก นะจอแตกบานพับหัก ตอนนี้ผมได้ซ่อม ชุดล็อกของตัวบานพับไปแล้วผมสร้าง body ขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้ชุดนี้ผมสร้างขึ้นมาใหม่ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ หักออกไปเลยนะครับจอแตกแล้วก็หักออกไปเลยนะครับแล้วก็ ตัว บานพับมันเองก็หักเหมือนกัน นะฮะหักเหมือนกัน ทั้งสองข้างนะครับตัวนี้ลูกค้า เป็นซ่อมนะครับไม่ได้เปลี่ยนบานพับนะครับเปลี่ยนเฉพาะจอ เนาะเครื่องนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นจอมือสองนะครับค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับทั้งจอทั้งค่าเปลี่ยนแล้วก็ ตัวบานพับเองที่ซ่อมนะครับเป็นจอ 15.6 นิ้ว 30 พินตัวนี้ทางร้านเราคิดอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะค่าส่งกลับอีกต่างหากนะครับค่าส่งกลับอยู่ประมาณ100เนาะเป็นสินค้าจากสระบุรีนะครับส่งมาให้เราซ่อมนะครับผมเองร้านอยู่ศรีสะเกษนะครับรับซ่อม ตัว จอโน้ตบุ๊กนะครับ body หักเนาะบานพับหักตัวนี้ส่งมาซ่อมกันได้นะครับ เดี๋ยว ผมไปประกอบก่อนสักครู่ ตอนนี้ผมจะยังยึดไม่ครบนะครับเพราะว่าผมจะ ไล่สายของเขาใหม่ก่อนนะครับ ยึดน็อตก่อนเฉพาะให้มันพอได้ตั้งอยู่ได้นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับเราก็จะมาไล่ เก็บสายตัว Wi-Fi แล้วก็ตัวกล้องเว็บแคมพอไล่เก็บสายเสร็จนะครับ เราจึงจะยึดน็อตทั้งหมด นะครับทั้งสองฝั่ง ยึดน็อตทั้งสองฝั่งนะครับในส่วนของตรง ตัวที่มันหักผมมีวิธีการ ทำ นะครับตัวนี้มีวิธีการทางเฉพาะร้านของเราในการทำ ก็มีการประกันงานซ่อมอยู่1 เดือนนะครับถ้าในส่วนของซ่อมบานพับ ก็หลังจากที่เก็บสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เข้าสายเก็บสายเสร็จก็ ทำการเชื่อมต่อระหว่างตัวบานพับ2ตัว นะครับต่อมาก็จะเป็นการ เปลี่ยนจอใหม่ครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนจอใหม่ เสร็จเรียบร้อยครับก็ ใส่ body อะไรเบ็ดเสร็จนะครับตัวนี้ก็จะมาลอง test เปิดฝาปิดฝาดู เนาะใช้งานได้ปกตินะครับเนียน สวยกริบใหม่เลย นะครับเปิดได้ปิดได้นะครับ ตัว body เองนะครับในการซ่อมครั้งนี้ก็ ประกันตัว body นี่ 1 เดือน นะครับแต่ในส่วนของจอมือสองทางร้านเราประกัน 6 เดือนนะครับตัวนี้มีระยะประกัน 2 อย่าง มีตัว body แล้วก็ มีตัวจอที่ทางร้านประกัน